เจอกันที่วัดบ้านพระ
อ่า
ครับผม
เมื่อกี้พลาดปะ
พลาดเยอะเลยเยอะแยะเลย
มันเป็นมุก
มันเป็นธรรมดาเป็นปกติไม่ใช่มุกครับ
ธรรมดา
มันเป็นปกติ
ปกติเราเล่นลิเก
ใช่
ร้องเพลงก็คือร้องได้แหละครับ
ได้
มีบ้างนิดหน่อยแต่เต็มร้อยเต็มร้อย
ก็ แต่ว่าวันนี้เราเต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
กลางวันนี้เราก็เต็มร้อย
ครับกลางคืนน่ะ
กลางคืนก็อาจจะลดมาเหลือห้าสิบ
นี่เขานั่งอยู่นี่
นะ
นี่นั่งอยู่นี่
อะไรนะ
ก็เต็มร้อยสี่ห้าสิบไม่ได้
ก็เต็มร้อยในห้าสิบก็ใส่หมดเต็มห้าสิบไง
อ๋อห้าสิบก็ยังดี
กลางวันห้าสิบกลางคืนห้าสิบ
เออห้าสิบห้าสิบเป็นร้อยหนึ่ง
เป็นร้อยหนึ่ง
โอ้สุดยอดเลย
แต่ว่าวันนี้ไม่มีแรงหมดแรง
อ่า
และนอนวัด
อ๋อจ่ายตามเขาจ่ายตามกำลังค่าตัว
จ่ายตามกำลัง
แล้วเป็นไงครับทีนี้ <laughs> สีนะอ๋อ
อะไรนะ
อ๋อเมื่อคืนดึงพงเอาใช่กูเก็บพงพงขาด
ค่ะ
หักไปสองพันค่าพง
ไม่อยากจะพูด
ว่า
ผมมีงานทีผมมาเดินที่เนี่ยที่เนี่ยผมหมดไปเยอะมาก
เอากูรู้
หมดแน่หมดแล้วก็แบบเหมือนผู้หญิงทุกคนอะ
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงทุกคนเวลาแบบว่ามาเดินซื้อเดินซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
เออ
เฮ้ยคนนั้นสวยอะ
ชอบเลยหยิบเลยซื้อ
เฮ้ยคนนี้ก็ดี
เออดีหมด
คนนี้ก็ดีเออคนนี้ก็ดี
แล้วเป็นไงครับ
เราไปจับไปจับไปจับไปซื้อ
ไปจับ ซื้อ
ซื้อมา
เออ
กองไว้ที่บ้านไม่ใส่พอจะออกมาไปงานสักทีนึงโอ้กูใส่อะไรดีวะเนี่ย
อ๋อเลือก
ต้องมาเลือกใหม่ต้องมาเดินที่นี่ใหม่
อ๋อสรุปแล้วที่ซื้อมาทิ้งเลย
ทิ้ง
ไม่ได้ใส่
ปวกกินอะไรนะของแม่ค้า
อ๋อที่นี่เขามีของดีเยอะนะครับมาเดินช็อปกันได้เลย
ใช่ใช่ใช่ มาเดินดูเดินซื้อกันได้
อ่า
ผมแล้วเดี๋ยวศิลปินท่านต่อเออ
เดี๋ยวมีร้องต่อครับกินน้ำกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยลักษณะจะแย่
ไอ้แดงแย่แล้ว
แย่แล้วไอ้แดงแย่แล้วขอบคุณ เอฟ ซี น้องเต๋าด้วยจับมือน้องมีน้อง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 แต่เขาขอจับมือน้องแต่
น้องมากเป็นน้องมาก
อยู่จับมือได้ระวังหนังยุ่ยติดมือครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เป็นผู้
ก่อกำเนิดไอ้วัน
อ่าไอ้วัน
ผู้ก่อกำเนิดไอ้วันให้ทุกคนได้ดูนะครับผม
เขาภาคภูมิใจมากเลย
อ่า
อืม
ผู้ก่อกำเนิด
ครับ
เลือกให้เรามาเป็นไอ้วันเลย
อ่าก็เป็นโค้ชหนึ่งคน
ขอบคุณมาก ครับผม
นะครับ
ทุกวันนี้บางคนเขาก็ไม่เรียกเต๋าเรียกโนเรียกเรียกไอ้วัน
ไอ้วัน
ใช่
ไอ้วัน
โอเคก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมีนักร้องรับเชิญท่านต่อไปต้องเธอคนเดียว
ศิลปินท่านต่อไป อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวไปคุยที่บ้านคุณสองคนคุยที่บ้านเลยขอบคุณแม่ครู
โอ้นักร้องท่านต่อไป
อ่า
ขนนกนี่นี่
นี่ฟูฟอดเลยเป็นไง
โอ้ขนแบบ